สวัสดีค่ะเด็กๆ เป็นยังไงกันบ้างคะ เมื่อสักครู่นี้กิจกรรมที่ผ่านมาคุณครูไม้ให้เด็กๆทำอะไรคะ แสดงท่าทางประกอบเพลงเพื่อนฉันอารมณ์ดีใช่ไหมคะสนุกกันไหมคะเด็กๆเด็กๆก็มีความสนุกสนานในการทำกิจกรรมนะคะ วันนี้คุณครูไม้ค่ะจะพาเด็กๆนั้นไปทำแบบฝึกหัดภาษาอังกฤษแต่ก่อนไปทำเราต้องไปอ่านคำศัพท์ท่องคำศัพท์กันก่อนว่าคำศัพท์ในใบงานของเรานั้นมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปกันเลยค่ะคำแรกนะคะ f at fat แปลว่าอ้วนเด็กๆลองพูดตามครูมาอีกรอบนะคะ f at fat แปลว่าอ้วน เด็กๆเก่งมากค่ะคำที่สองนะคะ f in fin แปลว่าครีบเด็กๆลองอ่านตามอีกรอบนะคะ f in fin แปลว่าครีบคำที่สามนะคะ f an fan แปลว่าพัด เด็กๆลองอ่านตามอีกรอบนะคะ f an fan แปลว่าพัดค่ะ และคำสุดท้ายนะคะ f ish fish แปลว่าปลาค่ะเด็กๆลองพูดตามครูมายอีกรอบนะคะ f ish fish แปลว่าปลาค่ะ เด็กๆคะเด็กๆเก่งมากนะคะ ที่สามารถท่องคำศัพท์ตามครูไม้ได้เก่งมากๆเลยค่ะ ให้เด็กๆค่ะหยิบชุดเสริมทักษะขึ้นมาแล้วเปิดหน้าที่ 21 นะคะ หน้านี้นะลูกนะเขาให้เด็กๆค่ะ ขีดกากบาททับอักษร F แล้วเขียนคำศัพท์ลงในช่องว่างที่กำหนดให้และอ่านออกเสียงคำศัพท์อ่านออกเสียงคำศัพท์เราอ่านกันไปแล้วใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเขาให้เด็กๆค่ะ ขีดกากบาทที่ตัว F ลงในช่องแล้วเขียนคำศัพท์ลงในช่องว่าง คือเขียนตามรอยปะนะคะคำแรกคำว่า f at fat แปลว่าอ้วนเด็กๆก็เขียนลงไปคำที่สอง f in fin แปลว่าครีบคำที่สาม f an fan แปลว่าพัดค่ะและคำที่สี่ f ish fish แปลว่าปลานะคะเด็กๆเด็กๆคะเด็กๆเขียนตามรอยปะได้เลยนะคะ เสร็จแล้ว หมดหรือยังนะ คุณครูไม้ให้อีกหนึ่งหน้านะคะ เสร็จแล้วเปิดมาหน้านี้ หน้านี้นะคะ เด็กๆ หน้าที่ 22 ให้เด็กๆค่ะ เขียนพยัญชนะกอไก่และทอธง ตามรอยปะและอ่านออกเสียงคำและระบายสีภาพให้สวยงาม ข้อที่ 1 รูปอะไรคะกอไก่ เด็กๆค่ะคำแรกค่ะกออะกะ คำที่สองกออากา คำที่สามกออีกิคำที่สี่กออีกี คำที่ห้ากออึกึคำที่หกกออือกือ คำที่เจ็ดกออุกุและคำที่แปดกออูกู ไปดูข้อที่สองค่ะรูปอะไรคะพยัญชนะทอธงก็ต้องเป็นทอธงใช่ไหมคะ ทออะทะ ทออาทา ทออิทีทออีทีทออึทือ ทออือทือ ทออุทูทออูทู เด็กๆคะเสร็จสองหน้านี้แล้วอย่าลืมค่ะส่งรูปภาพมาลงในไลน์กลุ่มด้วยนะคะว่าเด็กๆนั้นทำกิจกรรมของครูไม้จริงๆ แล้วพบกับครูไม้ได้ใหม่ในกิจกรรมหน้านะคะเด็กๆบ๊ายบายค่ะ